กราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับผม Lan za gaming โยบเกม Roblox ในส่วนของ map Anime Vanguards และในวันนี้ทุกคนผมจะมาทำการรีวิวในส่วนของเจ้าจูเลียสจากตำนานดาบและคาถานั่นเองนะครับผมเขาก็เป็นตัวละครตีติดแช่แข็งนะครับผมจะเป็นตัวละครธาตุน้ำนะเกมนี้ไม่มีธาตุน้ำแข็งนะครับหรืออาจจะเพิ่มเข้ามาในอนาคตนะซึ่ง stat ก็ยังไม่สวยเวอร์มากขนาดนั้นนะตรงนี้ยังเป็น A อยู่เลยนะเดี๋ยวใน stream ก็จะมีปั้นต่อนะก็ผมอยาก evo ภายใน stream ไงถ้าเป็นไปได้แล้วเนาะก็อ่ะในส่วนของ passive เขานะครับ passive ของจูเลียสนะครับผมก็บอกอยู่ว่าจะโจมตีตีติดแช่แข็งศัตรูนะครับผมซึ่งเขาจะตีเร็วขึ้นหนึ่งวินาทีไม่ใช่สิขออภัยครับผมเขาจะตีเร็วขึ้น หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ทุกครั้งที่ศัตรูติดแช่แข็งนั่นหมายความว่าถ้าเขาตีปกติใส่ศัตรูแล้วมอนเนี่ยโดนแช่แข็งนะครับผมเขาจะตีเร็วขึ้น หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะแตกสูงสุดที่ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมก็ง่ายๆแล้วผมถ้าว่าเขาตีมอนโดนหนึ่งตัวเนี่ยจะตีเร็วขึ้น หนึ่งเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าตีโดนมอนสิบตัวคือหนึ่งฮิตเนี่ยสมมติหนึ่งฮิตตีโดนมอนห้าตัวเขาจะตีเร็วขึ้น ห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้ามีมอนสิบตัวแล้วตีโดนสิบตัวเลยเนี่ยก็จะตีเร็วขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ นะก็จะสูงสุดทันทีคือสามารถเก็บ stack สูงสุดได้ภายในหนึ่งฮิตนะผมตีหนึ่งทีเท่านั้นเนาะโอเคประมาณนี้ผมสำหรับเจ้าจูเลียนเนี่ยก็เป็นตัวละคร Exclusive นะผมหาได้จาก Battle Pass นะเล่น pass ถึงเลเวลสูงสุดของตอนนี้หรือเลเวลยี่สิบห้านั่นเองเอาละครับผมเราไปดูกันเลยดีกว่าผมสำหรับการรีวิวเจ้าจูเลียสนั่นเองนะครับผมอ่ะตัวละครอย่างจูเลียสเนาะก็ถ้าใครไม่รู้ว่าเรื่องเรื่องอะไรเดี๋ยวแปะขึ้นมาให้เป็นจอนะครับผมก็ตัวละครตัวอะไรก็ตัวนี้อ่าพร้อมมาแล้วไปกันเลยครับผม let's go ถึงเวลาแล้วอะวางครับผมจูเลียสนะครับนี่วงตีเริ่มมาค่อนข้างไกลนะครับเอาแล้วผมนี่ครับผมบักจูเลียสตีเข้าไปเป็นน้ำแข็งนะค่อนข้างเท่อัพอยู่ที่ สองพันสามร้อย นะ damage เริ่มต้นอยู่ที่ สี่ร้อยห้าสิบ นะครับผมตีอยู่ที่ หกจุดห้า วินาทีระยะ ยี่สิบสามจุดสาม เนาะอัพ damage อยู่ที่ หกร้อยสี่สิบ นะครับผมอัพอีกขั้นนึงฮะราคา สามพันห้าร้อย นะ damage อยู่ที่ แปดร้อยสามสิบ อัพอีก สี่พันสี่ร้อย damage จะกลายเป็น เก้าร้อยแปดสิบ นะผมตอนนี้ตี หก วินาทีแล้วเนาะอัพในขั้นต่อไปอัพเกรดอยู่ที่ หกพันหกร้อย นะครับผมอ่า damage กลายเป็น หนึ่งพันสี่ร้อย นะระยะเพิ่มขึ้นถึง สามสิบ เลยนะครับผมแล้วก็ skill ใหม่นะผม Explosion อืมอัพขึ้นมาจะเป็น circle ที่ใหญ่ขึ้นนะครับผมอ่าโจมตีต่างจากตอนแรกหรือเปล่าวะทำไมรู้สึกอ้อนี่มันจะร่าย skill นานกว่าเดิมนะตอนแรกก็จะใช้ skill ปากไปเลยประมาณ หนึ่งถึงสอง ฮิตนะที่ตีเมื่อกี้ตูมนี่อันนี้ hit hit เดียวนะส่วนอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยเออว่ะก็เหมือนฮิตเดียวเหมือนกันนะเออช่างมาแล้วกันเอาเป็นว่าก็ตีติดเป็นธาตุน้ำนะครับผมอ่ะอัพ เจ็ดพันสามร้อย damage หนึ่งพั พันเจ็ดร้อย นะครับผมนี่และอัพตันไปที่เรียบร้อยนะครับผมอ่าเป็นไงวงตีก็ไม่ได้เล็กนะค่อนข้างกว้างแล้วก็วางได้ทั้งหมดสามตัวนะครับผมสำหรับจูเลียสเนาะก็ประมาณนี้ผมสำหรับตัวละครนี้นะครับผมมีนิดเดียวเองเนาะจูเลียสเนี่ยเป็นตัวละครตีติดแช่แข็งนะแต่จะไม่ได้เห็นแช่แข็งเพราะว่ามันตีมอนตายก่อนและผมว่าต่อให้รอบอสบอสก็น่าจะตายเออเว้นแต่ผมจะไม่ฆ่าบอสนะงั้นเดี๋ยวให้ดูตอนมันแช่แข็งก็แล้วกันนะผมตัวนี้เนี่ยแช่แข็งบอสได้นะครับอ่ะเดี๋ยวปรับ strong gauge นี่ครับผมนี่โบะเป็นไงบอสยืนนิ่งเลยครับผมก็ประมาณนี้ครับผมสำหรับตัวของจูเลียสเนาะก็ทุกคนชอบกันหรือเปล่าถ้าชอบก็ลืมช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไปเนาะวันนี้บ๊ายบายเหลือโทจิตัวเดียวแล้วเนี่ย
Soft hearts, electric souls, heart to heart and eyes to eyes. Is this taboo? Baby, we built this house on memories. Take my picture.